อย่าว่ามือแรก น้ำล้นท่อนี่ขึ้นมา
บ้านท่าบ่อนะคะท่วมเลยนะคะพี่น้องนะคะ
แต่ว่าบอกเพิ่นพ่อแล้วล่ะบ่เอาอีกดอก
บ้านท่าบ่อที่จะไปวัดศรีโนนยางนะคะ ที่จะไปวัดศรีโนนยางเส้นนี้จะทะลุบ้าน เอ่อจะทะลุบ้านแกบรรจานนะคะ พี่น้องเส้นนี้จะเป็นเส้นหลังของ ถนนแจ้งสนิทนะคะจะทะลุ จะทะลุไปถึงวัดหนองจานวัดบ้าน บ้านหนองจานหนองแกบ้านเสือกท่าบ่อนะคะหนองบ่อนะคะทางนี้นะคะจะทะลุไปท่วมหมดแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำก็ขึ้นมาถึงระดับ ถนนแล้วนะคะนี่พี่น้อง ชาวบ้านก็อพยพขึ้นมานอนข้างเทิงแล้วนะคะหลายครอบครัวแล้วนะคะนี่นะคะพี่น้อง ท่วมแล้วเรียบร้อยนะคะถึงข้างบนเลยนะคะ ปีนี้ไม่แน่นะคะอาจจะท่วมถึงปีหกเหมือนปีหกสองนะคะนี่พี่น้อง นี่นะคะจะเป็นเส้นลัดเนาะพี่น้องเนาะ จะไปท่าบ่อบันแกบันจาน หนองบ่อ บนเสือกนะคะจะเป็นเส้นถนนเส้น ลัดนะคะเป็นเส้นลัดเนาะทางลัดนะคะ นี่พี่น้องท่วมแล้วนะคะถึงข้างบนแล้วนะคะ ประชาชนก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนกันแล้วนะคะนี่พี่น้อง ข้างบนก็เป็นวัดบ้านท่าบ่อนะคะลงไปข้างล่างก็จะมี เป็นวัดศรีโนนยางนะคะทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ ศรีโนนยางหนองแกหนองจานหนองบ่อบ้านเสือกนะคะทางนี้นะคะจะเป็น จะเป็นทางลัดนะคะเป็นทางลัดออกไปนะคะ ตอนนี้ยายละเอียดก็อยู่บนบ้านท่าบ่อนะคะ อยู่บนบ้านท่าบ่อนะคะ ข้างบนก็จะเป็นวัดนะวัดบ้านท่าบ่อนะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่อพยพของประชาชนที่อยู่ด้านล่างนะคะ ที่อยู่ด้านล่างนะคะเขาก็อพยพขึ้นมาเนาะ จะมีเต็นท์หลายเต็นท์นะคะ สำหรับประชาชนนะคะที่อพยพขึ้นมานะคะ ค่ะนะคะ ตรงนี้ก็เป็นชุมชนบงกระแซวนะคะพี่น้อง บงกระแซวท่วมแล้วนะคะขึ้นมาหาถนนแล้วเรียบร้อยนะคะ ข้างในก็ขี่เรือกันแล้วนะคะพี่น้อง ขี่เรือกันแล้วนะคะส่วนหนึ่งก็อพยพขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ไหมคะ ขี่เรือกันแล้วนะคะ อ่า ข้างในขี่เรือกันแล้วนะคะบงกระแซวขึ้นถนนใหญ่แล้วนะคะพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว นี่ค่ะ วงกระแซวนะคะขี่เรือกันแล้วนะคะพี่น้อง จะมี เอ่ หน่วยงานเข้าไป ช่วยอยู่นะคะก็คือ นำเรือบางคนบางครอบครัวก็เก็บของขึ้นเรือขึ้นมานะคะคนพี่น้อง เก็บของใส่เรือขึ้นมากับมี่นะคะแล้วก็บางคนก็ เอาสิ่งของลงไปช่วยประชาชนโดยการใส่เรือลงไปกับมี่นะคะโอ้นะคะพี่น้อง ทางในสุดเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นชุมชนบุ้งกระแซวนะคะพี่น้อง ขี่เข้าไปลึกๆก็จะไปทะลุ ทะลุแม่น้ำมูลใหญ่เฮ้านะคะ ที่เป็นเส้นใกล้ๆวัดนะคะพี่น้องนี่นะคะใกล้ๆวัดสุปัตเนาะแถวนี้นะคะ นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะมาแล้วนะคะ หน่วยช่วยเหลือประชาชนของเรามาแล้วนะคะนี่นะคะ มาแล้วนะคะ โอนบ่ครับบ่ อ่ามาแล้วนะมาแล้วมาแล้วเรือนะคะ เรือที่จะอพยพประชาชนขึ้นมาจากข้างด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะคะมาช่วยแล้วนะคะ อ่า มีเรือมาช่วยมีเรือมาช่วยแล้วนะคะ ก็ได้เก็บสิ่งของขึ้นมานะคะหมูเห็ดเป็ดไก่เนาะพี่น้องเนาะ งัวควายเฮาก็มีนะคะ ประชาชนข้างล่างนะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยายละเอียดก็อยู่ในวัดหลวงนะคะพี่น้อง น้ำมูลนะคะข้ามตลิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ข้ามตลิ่งแล้วนะคะ โปะกระไหลขึ้นมาแล้วนะคะพี่น้องโปะสองลำกระไหลขึ้นมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ถึงบันไดแล้วนะคะ ถึงบันไดที่เราจะลงไปนี่ค่ะนี่พี่น้อง นี่นะคะ น้ำมูลขึ้นแล้วนะคะข้ามตลิ่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะขึ้นได้สองวันแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ วันที่สามสิบเอ็ด โอ้วันที่สามสิบวันที่หนึ่งวันนี้ก็วันที่สองนะคะนี่ ขึ้นมาแล้วนะคะ โอ้โห ตรงนี้ระดับนี้ตรงที่เป็นบันไดนี่ก็ เพียงแอวบันเดอร์พี่น้องนะคะนี่ ตรงนี้จะเป็นที่ลุ่มต่ำนะคะด้านนั้นกับด้านนี้นะคะจะเป็นที่ลุ่มต่ำนะคะ ถ้าเราไปยืนตรงกลางถนนนี่จะโหยหอดแอวไปด้วยพี่น้องหอดแอวหอดเอิร์กนะคะ นั่นก็คือแม่น้ำมูลสายใหญ่สายหลักนะคะ ที่ล้นข้ามตลิ่งมาแล้วนะคะนี่พี่น้อง ข้ามมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เข้ามาบันไดที่วัดแล้วนะคะ เข้ามาบันไดที่วัดหลวงแล้วนะคะนี่นะคะพี่น้อง เนี่ย นี่จะเป็นท่าท่าวัดหลวงนะคะจะเป็นบันไดลงมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่นี่นี่นะคะ น้ำข้ามตลิ่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนก็ตั้งเขามาแล้วกำลังจะตกนะคะพี่น้อง เต็มไปด้วยน้ำแล้วนะคะเส้นนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือท่าวัดหลวงนะคะพี่น้อง น้ำมูลเส้นใหญ่เส้นหลักของเราก็ข้ามตลิ่งมาเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ โปะก็ลอยขึ้นมานำนะคะพี่น้อง โปะสองลำนะคะโปะสองลำก็ลอยขึ้นมานำนะคะ โปะก็ลอยขึ้นมากระชังปลาก็ลอยขึ้นมานะคะ โอ้พี่น้องโอ้ย ข้ามตลิ่งมามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เข้ามาในเขต วัดแล้วนะคะก็เป็นด้านหลังของวัดหลวงนะคะพี่น้องนะคะ ตรงนี้จะเป็นบันไดลงเนาะนี่นะคะ น้ำก็มาแล้วข้ามฝั่งมาแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ เนี่ยขึ้นนะคะวันนี้วันที่สองนะคะ เอ่อสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เขาก็จะขึ้นเต็มที่แล้วนะคะพี่น้อง จนกว่าจะถึงวันที่หกนะคะเดี๋ยวมาดูอีกหลังจากวันที่หกไปนะคะ ว่าน้ำเขาจะลดลงไหมนะคะ การระบายน้ำดีไหมโล่งโค้งดีบอนะคะ จากวันที่หกไปมาเบิ่งนะคะ ว่าน้ำสิลงหรือน้ำสิขึ้นนะคะพี่น้องนี่ นี่นะคะ ตรงนี้ก็ตอนนี้เวลานี้ก็ขึ้นแล้วนะคะ อืม นี่ค่ะพามาชมนะคะที่วัดระดับน้ำนะคะพี่น้องนะคะ วันนี้วันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะเวลานะคะ ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ นนะคะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะ ระดับตลิ่ง เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เมตรนะคะพี่น้อง ระดับน้ำวันนี้ หนึ่งศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เมตรนะคะ ปริมาณน้ำที่ โอ้โหเยอะมากเลยนะคะระดับน้ำวันนี้นะคะ สิบจุดหนึ่งหนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะระดับน้ำเมื่อวาน เก้าจุดแปดสาม นะคะ บริเวณน้ำนะคะโอ้ยังเยอะอยู่นะคะพี่น้องช่วงนี้ก็ยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอยู่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ อยู่ในระดับที่ หนึ่งหนึ่งหกนะคะพี่น้องนี่นะคะตัวหนังสือแดงๆนะคะ ตัวหนังสือแดงๆเนี่ยจะจะบอกระดับน้ำนะคะพี่น้องนี่นะคะ นี่ ตรงสือวิ่งข้างบนก็จะแจ้งให้ทราบตลอดนะคะ ว่าตอนนี้น้ำขึ้น ถึงวันไหนวันที่สองที่สามที่สี่ ขึ้นหรือลดลงนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะ ตรงที่ว่าระดับน้ำก็ท่วมแล้วนะคะพี่น้อง ด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็ท่วมแล้วนะคะ แม่ค้าแม่ขายเราก็บางคนก็หยุดบางคนก็ไม่หยุดนะคะมาขายข้างบนก็มีนะคะแต่ตรงนั้นนะคะเป็นท่าวัดหลวงกับท่าวัดกลาง ที่ยายเหล็กเคยถ่ายให้ดูนะคะตรงนั้นท่วมแล้วนะคะน้ำมูลท่วมมาแล้วแล้วก็ล้นตลิ่งมาแล้วนะคะ ล้นตลิ่งมาแล้วเรียบร้อยท่วมแล้วแล้วก็ลึกด้วยนะคะตรงนั้นนะคะนี่นะคะพี่น้อง นะตรงที่มีคนเดินไปนะคะตรงนี้นะคะ ระดับน้ำนะคะ หน้าตลาดใหญ่นะคะจะมีที่วัดระดับน้ำให้ประชาชนทั่วไปได้ดูกันนะคะ
เซนห้าสิบเซน
นี่นะคะ นี่ค่ะแต่ตรงบริเวณนี้นะคะหน้าตลาดหน้าตลาดใหญ่ยังไม่ท่วมนะคะยังไม่ข้ามตลิ่งมานะคะแต่ว่าด้านล่างนะคะพี่น้อง ด้านล่างนี่ท่วมแล้วข้ามมาแล้วนะคะข้ามตลิ่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะฝั่งนี้นะคะ ข้ามมาแล้วนะคะ วันนี้สถานการณ์น้ำนะคะเพิ่มขึ้นนะคะพี่น้องแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะ โอ้โหวันที่สองตุลาคมนะคะ แนวโน้ม น้ำเพิ่มขึ้นนะคะ นี่พี่น้อง นี่นะคะ จะมีพศแจ้งให้เราทราบนะคะว่าพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดสูงระดับนี้นะคะพี่น้องพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองก็สูงระดับนี้นะคะพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าก็สูงระดับนี้นะคะจะมีแจ้งทุกทุกพศนะคะว่า น้ำขึ้นหรือลง เยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะนี่พี่น้อง นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงสือวิ่งให้เราชมนะคะว่าวันนี้น้ำขึ้นหรือน้ำลงนะคะพี่น้อง นะคะ ท่วมแล้วนะคะตรงนี้ท่วมแล้วนะคะ ตรงที่มีระดับน้ำนะคะ นี่นะคะท่วมแล้วนะคะ ถัดไปที่เห็นพญานาคก็คือท่าวัดหลวงนะคะพี่น้อง เมื่อกี้ยายละเอียดก็เข้าไปถ่ายในวัดแล้วนะคะน้ำก็ขึ้นไปถึงบันไดของวัดแล้วนะคะ นี่คือด้านหลังของ ท่าวัดหลวงแล้วก็ท่าวัดกลางนะคะวัดกลางก็ขยับไปอีกสักนิดนึงนะคะ จะเป็นท่าวัดกลางเนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้ท่วมหมดแล้วนะคะ แล้วก็สูงด้วยนะคะแล้วก็ท่วมสูงด้วยนะคะ นี่นะคะ
ระยะทางที่นี่แหละ